แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในกลุ่มผู้สูงอายุได้เฮนะคะ รัฐบาลช่วยเหลือรายละ สามหมื่น บาทต่อคนต่อราย ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหน เงื่อนไขในการรับสิทธิ์เป็นอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากพม.แล้วก็สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดของกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งออกมาให้ข้อมูลในเรื่องของข่าวดีผู้สูงอายุในการให้สินเชื่อนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยวงเงินกู้ในส่วนของการประกอบอาชีพ วงเงินคนละ สามหมื่น บาทต่อคนต่อรายไม่เสียค่าดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์ แจ้งข้อมูลข่าวสารข่าวดีในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ในส่วนของการให้สินเชื่อรายละ สามหมื่น บาท รวมกลุ่ม ห้า คนขึ้นไป สินเชื่อสูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุได้เปิดให้บริการผู้สูงอายุไปยืมเงินทุนประกอบอาชีพรายบุคคลวงเงินไม่เกินรายละ สามหมื่น บาท หรือว่าเป็นรายกลุ่มไม่เกิน หนึ่งแสน บาท รวมกลุ่มจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คนนะคะ ระยะเวลาในการคืนเงินก็คือ สาม ปีไม่มีดอกเบี้ยค่ะสำหรับคุณสมบัติก็คือเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีความจำเป็นในการที่จะต้องขอวงเงินกู้ในการประกอบอาชีพ ความสามารถในการประกอบอาชีพ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีปัจจัยในการสนับสนุน แล้วก็มีอาชีพไม่ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุ ส่วนคุณสมบัตินะคะก็คือในส่วนของผู้ค้ำจะต้องมีผู้ค้ำด้วยนะคะ มีอายุไม่เกิน ห้าสิบเก้า ปี เป็นผู้มีรายได้น้อยหรือว่าเงินเดือนประจำ ภูมิลำเนาอยู่ในทะเบียนบ้าน ไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการเป็นผู้กู้ แล้วก็เป็นผู้ค้ำค่ะ ส่วนเอกสารที่ต้องนำไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้าน ทั้งผู้กู้ผู้ค้ำ หนังสือรับรองเงินเดือน ใบสำคัญสมรส ใบมรณภาพของผู้เสีย ของกรณีคู่สมรสที่เสียชีวิต แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อนะคะ หาก แปดสิบ ปีขึ้นไปควรมีใบรับรองแพทย์ค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองกิจการผู้สูงอายุ หรือว่ากองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ